น้องเลโก้ค่ะโอเคตอนตา,ตาหลับแล้วตาตาหลับแล้วน้ำท่วมข้อเค<ๆ>เดินตามกันเป็นพรวนหรือข้อ B เกือบโดนสอยเพราะว่าพูดกวนโอยเป็นไปได้ทั้งคู่ข้อนี้ยากปะยากครับยากเนาะ เพราะว่าผมมั่นใจอยู่ข้อน um uh, ี้พูดไปก่อนพูดไปก่อนเดี๋ยวมาเองพี่นัทคิดว่ามันจะเป็นข้อไหนมากกว่ากันผมคิดว่า A ครับรู้สึกว่า B มันดูไม่ใช่เลโก้เท่าไหร่ไม่ใช่เลโก้ตรงเกือบโดนสอยหรือว่าพูดกวนโอยพูดกวนโอยเลโก้ไม่พูดกวนโอยใช่ปะค่ะคือผมคิดว่า A เพราะรู้สึกมันดูแบบ มันดูเป็นตัวมัมอะไรเดินตามกันเป็นครวนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบใครเดินตามก็ไม่แน่ใจมัวๆพี่น่าจะพูดเล่นๆนะไม่ใช่อย่าพูดเล่นๆนะพอยกมือปุ๊บแบบเปลี่ยนเลยเเเเเเปปปลลลลลีีีี่่่ยยยยยนนนอพชวิตซึ่งพี่เลี่ยมก็ตอบข้อ A ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนจำได้ช่วงรายการมั้งเลโก้เคยพูดว่าก่อนอันนี้ไม่เคยพูดคำหยาบกระทั่งบรรลุจักกับพี่พี่หรือจะแกะน ไม่คดีเท่ซะเลยวะทุกวันนี้ก็ไม่พูดสองคนนั้นพูาทำงานศิลปะอะไรกันอยู่นะพี่โฮงกับส่งขอศินนะตอบว่าอะไรผมอะ B แน่นอนมั่นใจด้วยเหรอครับผมเด็กนี่มันปากแซ่บเด็กนี่มันปากแซ่บเด็กนี่มันปากแซ่บจริงว่าถ้าผมแบบว่าถ้าผมสอยได้ผมก็สอยปากเฮ้ยเบาได้เบาน้องเองพี่น้องเองจะกันโหรอดจำลองมาได้ไงวะเนี่ย ไม่คือเลโก้มันเป็นไปได้ทั้งคู่ไงนึกออกป่าอะไรเงี้ยแบบว่าด้วยความที่เลโก้ดิ้นได้มันเลยแบบมันดิ้นได้เป็นได้เยอะเยพี่ต้ตอบว่าอะไรคะผมตอบข้อบีเหมือนพี่หงอับเหตุผลคล้ายๆพี่หงนะผมว่าแบบน้องเลโก้เนี่ยน่าจะเขาห้างแบบแซบอยู่อะเออโอเคและเฉลยก็คือ โอ้โหเกินี่ทีวีเรอะเลโก้ฮอร์โมนเลโก้ฮอร์โมนเยคอ่ะก็คือหน้าตาแบบนี้เลยมีรอยยิ้มที่หวานใจหวานใจแต่ว่าเรื่องราวของการเดินตามเป็นพรวนคืออะไรคือต้องบอกก่อนว่าน้องเลโก้ก็น้องเลโก้ถือว่าเป็นอตัวทังรงเรียนแล้ไม่เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนที่ อยู่ชมรมเต้นความที่เราเป็นผู้ชายคนเดียวอย่าเนี้ยแล้วเราได้ทำกิจกรรมโรงเรียนมันก็จะมีเด็กๆที่ที่ช่นชอบช่นชอบม,มาออซึ่งจะอยู่ยในหมวดหมู่ฟันน้ํานมยังไม่ครบด้วย <c oughs> ซ้ำเนสเตรีถึงอนุบาล123่ออองอเดินตามเลยเดินตามเดินตามเพราะว่ามันจะมีกะพัก พักเบรกทานข้าวที่ไม่ตรงการแบบพี่มอต้นก็จะพักเวลานี้มอไปเวลานี้แต่มันจะตรงกับน้องๆประถมกับน,น้องๆอนุบาล oh. อะไรเงี้ยของเลโก้ก็จะตรงกับน้องๆอนุบาลอ่าอ uh ่า uh. อะไรเงี้ยก็จะแบบกลุ่มกลุ่มแฟนคลับกลุ่มเป้าหมายเวลานอนกลางวันมาเลยเ <c oughs> พื่อที่จะมาติดตามมีที <c oughs> ส่สุดเลยคือเด็กนักเรียนมันจะวิ่งตามนี่แหละ <c oughs> ด้วยควาวนี้มันเป็นเด็กอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะ oh. ว่าฉันต้องเหนื่อยฉันต้องอะไรเงี้ยก็เลยลองวิ่งดูเอ้ยวิ่งตาม วิ่งไ่จับเออ <c oughs> แล้วแต่พอหยุดมันก็จะมาล้อมอ, <c oughs> อ,อ,อ๋อเหรอใช่แต่พอหยุดเพื่อน,น้องเขาก็จะตีวงแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบวิ่งก่อนแล้วคือสนามฟุตบอลโรงเรียน <c oughs> แล้ววิ่งวนอยู่างเงี้ย <c oughs> วิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยเลย <c oughs> จนก,กว่าน้องจะเหนื่อยอ่ะ แร์กด subscribe ช่องวันเ f l a ราวด้วยนะคะแล้วก็สามารถชมคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลย